คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็จะมาพูดเกี่ยวกับข่าวนะคะ บัตรคนจนแจกเงินนะคะ ตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 2,600 บาทเลยรับสูงสุดนะคะ จ่ายวันไหนกดเป็นเงินสดได้หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามจากพ่อแม่พี่น้องที่ถามมานะคะ จากคลิปก่อนๆที่ได้ลงไปแล้วก่อนไปชมรายละเอียดนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ข่าวดีในช่วงนี้ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลนะคะ จะแจกเงินให้กับผู้ที่ถือบัตร 1,000 ถึง 2,600 บาทนะคะ อีก 2 เดือนก็คือเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน 2562 นี้นะคะ เป็นแพ็กเกจนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจ มาตรการปรับเพิ่มสวัสดิการสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะ ผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะมีการแจกเงินเป็นกรณีพิเศษนะคะ ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ เพิ่มอีก 2 เดือน ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2562 แจกเงินอะไรบ้างนั้นนะคะ ใครมีสิทธิ์บ้าง อันดับแรกเลยนะคะสำหรับการแจกนะคะ ก็คือเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ จะได้เดือนละ 500 บาทจำนวน 2 เดือนก็ 1,000 บาท แล้วก็แจกเงินให้กับผู้ถือบัตรนะคะ สวัสดิการแห่งรัฐทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้คนละ 500 บาทนะคะ 2 เดือนรวม 1,000 บาท แล้วก็แจกเงินนะคะ เพื่อเป็นค่าเลี้ยงดูบุตรให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งอายุตั้งแต่แรกเกิดนะคะถึง 6 ปีให้เพิ่มเดือนละ 300 บาทเป็นเวลา 2 เดือน ก็รวม 600 บาท มีท่านผู้ชมนะคะ ทางช่องคุณแม่แชร์เรื่องถามว่าเงินรอบนี้นะคะ เอาไปรวมกับเงินที่ใช้รูดสินค้าไหม ไม่รวมนะคะ เงินที่เติมให้ในรอบนี้นะคะ จะให้กับผู้ที่ถือบัตรเป็นเงินพิเศษนะคะ ไม่รวมกับเงินสวัสดิการพื้นฐานที่ทุกท่านได้รับอยู่ก่อนแล้วนะคะ โดยเงินที่ได้รับนี้นะคะ จะเป็นเงินพิเศษ ซึ่งทำให้ผู้ที่ถือบัตรนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มคนละนะคะ 1,000 บาทถึง 2,600 บาทเลยทีเดียวนะคะ สูงสุดคือ 2,600 บาท ซึ่งเงินนะคะก็จะถูกนำไปเติมให้ในระบบ e-money นะคะ เข้าให้ในบัตรผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย ก็มีพ่อแม่พี่น้องจากทางช่องนะคะ สอบถามมาเหมือนกันว่าจะจ่ายเงินวันไหน รายละเอียดสำหรับการจ่ายเงินนะคะ ยังไม่ทราบแน่นอนว่าจะจ่ายวันไหนนะคะ ต้องรอดูประกาศอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไงก็รอติดตามข่าวสารต่อไปนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารนะคะ ว่าจะได้รับเงิน 1,000 ถึง 2,600 บาทวันไหนนะคะ ช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทราบนะคะ เงินที่ให้นี้นะคะ กดเป็นเงินสดได้ไหม เงินที่ให้นะคะ สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้นะคะ หรือจะใช้นำไปรูดซื้อสินค้าก็ได้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับพ่อแม่พี่น้องที่มีสิทธิ์ได้รับเงินทุกท่านด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็รอติดตามข่าวนะคะ ว่าวันไหนจะจ่ายเงินนะคะ หรือว่าจะได้รับเงินมีเงินเข้าบัตรวันไหน หากมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะคะ ก็จะนำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันเรื่อยมานะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ